แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ให้โซนไว้นะครับก็จะเป็นช่วงโซน buy นะ สี่สิบ สี่สิบเก้านะแล้วก็สองเก้า สองศูนย์ ในส่วนของเป้าแนวต้านนะครับก็จะมีเจ็ดถึงเก้าสองนะครับผมบอกว่าให้รอโครงสร้าง confirm นะครับโครงสร้างกลับตัวนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในช่วงเช้านะครับผมได้มีการเข้าเทรด sell ตรงนี้นะครับอ่า sell แล้วก็ส่งเข้าไปใน Telegram นะครับก็คือส่งออเดอร์ sell ของผมลงไปนะฮะ อ่าตรงนี้กราฟราคาก็ร่วงลงไปนะครับระยะหนึ่งนะครับก็ไกลพอสมควรนะพันจุดนะตรงนี้นะฮะก็หวังว่าหลายท่านน่าจะเข้าเทรดทันนะฮะ แล้วก็โซนด้านล่างนะครับสี่เก้าเนี่ยกราฟลงมาไม่ถึงนะฮะอ่าลงมาไม่ถึงนะตรงนี้ แล้วกลับตัวขึ้นไปนะครับ ช่วงเจ็ดเจ็ดนะครับจะเห็นว่าเขาไม่ได้มีโครงสร้างกลับตัวลงเลยนะฮะผมก็อ่าไปรอช่วงบนนะครับก็คือ สามแปดเก้าสองนะครับสามแปดเก้าสองเนี่ย ก็ชัดเจนนะเห็นไหมฮะเขากลับตัวทำโครงสร้างลงชัดเจนเลยตรงนี้จะเห็นว่า เขาลงมาทำโครงสร้างชุดแรกเนี่ยเขากลับขึ้นไปไม่สามารถทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าได้นะครับแล้วก็ break low ลงต่อนะครับชุดนี้ กราฟราคาก็ กลับตัวลงนะครับ มาถึง demand นี้นะครับ demand นะผมก็หาไว้นะครับกราฟ test demand นะผมก็ได้ออเดอร์ buy ไปนะครับตรงนี้ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับ อีกช่วงหนึ่งก็คืออ่าช่วง break trend line นะครับผมบอกว่าถ้า break trend line นะครับให้ sell เลยนะครับอ่าชุดนี้ ผมก็ sell นะ ช่วงประมาณแปดสี่ แปดสาม แปดสี่นี่แหละนะฮะแล้วก็ sell ลงมาถึงอ่าโซนด้านล่างนะครับกรอบ สามแปดเจ็ดสี่นะครับอ่าตรงนี้นะลงมาตามแผน แล้วก็ในอ่าโซน buy เนี่ยตรงนี้นะครับ มี confirm นะครับ confirm ชุดแรกนะถ้าใช้ เอ็ม หนึ่ง นะมีแท่ง confirm ตรงนี้แต่ลงต่อนะครับตอนนี้ เอส แอล นะอ่าแล้วก็มีการ confirm ซ้ำนะครับภายในโซนนี้นะครับผมก็ได้มาเข้าเทรดตรงนี้นะฮะ เพราะกราฟยืนยันนะครับมีการ sweep โซนล่างนะครับถ้าเกิดว่าเปิด เอ็ม ห้า นะจะเห็นนะฮะ ชุดนี้นะฮะ เขา sweep กรอบนะฮะแล้วก็มีการ reject ขึ้นไปนะครับ ย่อลงมานะผมก็ได้มีการหาจังหวะเข้าเทรดตรงนี้นะครับเข้าเทรดยังไงบ้างนะครับมาดูฮะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า เขามีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับแรงซื้อแล้วก็ break high ได้นะครับอันนี้เกิดขึ้นที่โซนนะผมบอกว่า reject กลับเข้ามาในโซนนะถ้ามี confirm นะเข้าได้นะครับ แล้วก็เราจะเข้าเทรดที่ไหนเข้าเทรดที่ demand ครับ เห็นไหมฮะกราฟก็มา test demand แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็ เก็บกำไรไปนะครับ ดีดขึ้นไปพันจุดนะฮะ ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ อ่าชุดนี้เดี๋ยวผมลบโซนด้านบนออกไปก่อนนะฮะ จริงๆก็มีจังหวะให้เราเทรดหลายรอบอยู่นะครับเมื่อวานนะ โซนด้านล่างนะครับผมยังรอเหมือนเดิมนะช่วง สี่สิบเก้าถึงสี่สิบ แล้วก็ สองสิบเก้าถึงยี่สิบ นะฮะอันเนี้ยรอเหมือนเดิมนะครับถ้ากราฟลงมา เราก็จะสามารถหาสัญญาณกลับตัวได้นะครับตรงนี้ผมมองเป็น liquidity นะฮะ liquidity ก็คือสภาพคล่องนะครับที่รอโดนกวาดนะครับ น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับมี liquidity เหนือโซนด้วยนะครับตรงตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของโซนด้านบนนะครับเราจะบายต่อได้หรือยังนะ ชุดนี้ผมมองว่าเขา ชุดนี้ผมมองว่าเขายังเบรกไม่ได้นะ ยังเบรกไม่ได้นะครับ คือถ้าเกิดเรามองตามโครงสร้างไม่มองตาม trend line นะก็ อ่ะชุดนี้ break low นะครับ กราฟก็จะต้องมีการ break high ให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือ break high ชุดนี้ อันนี้เป็น final swing นะครับ ต้องรอ break final swing ก่อนนะครับอันนี้ในภาพของ เอ็ม สิบห้า นะ ต้องรอ break final swing นะผมก็มองว่าน่าจะ break กรอบนี้ให้ได้ก่อนนะ ในภาพใหญ่นะผมถึงจะกลับมองหน้าเทรด buy อีกทีหนึ่งนะฮะ ในส่วนของ time frame ห้านาทีนะครับก็แน่นอนว่าเขาน่าจะมีการ break ไปแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเช็คดูก่อน อ่ะ ในส่วนของห้านาทีเนี่ยผมมองว่า swing low ชุดนี้ break แล้วก็ low นี้เขายก low นะ ยก low นะครับไม่สามารถ ทำ low ใหม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้นะครับชุดนี้ ตัวนี้ผมมองว่าเป็น sweep นะฮะ แล้วก็มีการ break swing ภายในนะครับ อันนี้เป็นกรอบ demand ของ time frame ห้า นาทีนะครับ ที่เขา break swing ภายในขึ้นไปได้นะครับตรงนี้ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถแบบผ่าน trend line นี้ไปได้นะครับ ผมก็มองว่าชุดนี้นะครับไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะผมจะรอให้เขา break final swing นี้ให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งแจ้งเตือนไว้นะครับ ต้อง break ให้ได้แบบนี้ ขึ้นไปแล้วก็ break final swing break trend line ด้วยนะครับสำหรับผมนะรอ break trend line ให้ชัดเจนแบบนี้ ผมถึงจะหาจังหวะในการหากรอบเทรดแถวๆนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมถึงจะ buy นะครับ แผน sell นะครับ แผน sell ผมก็น่าจะยังไม่มีนะ แผน sell ยังไม่มีนะครับ แผน buy รอรอย่อลงมาที่โซนนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็รอเบรกนะครับ ในส่วนของแผน sell อีกทีนึงนะ จะมีช่วงประมาณชุดนี้นะ แต่มันจะใกล้กันเกินไปนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเค แผน sell ยังไม่มีนะฮะ นอกจากว่ากราฟเนี่ยเขาเบรกกรอบนี้นะครับ break high นี้ขึ้นไปได้แล้วผมก็จะ buy อีกครั้งหนึ่ง ถ้าผมจะ sell นะครับ ต้องรอให้กราฟเนี่ยมีการกลับตัวลงชัดเจนก่อนนะครับ ชุดนี้นะอาจจะมีกลับเข้าไปในโซนไม่ผ่าน Final Swing นะครับ แล้วก็มีโครงสร้างลงใหม่แบบนี้นะ ผมถึงจะย่อแล้วก็ sell ลงมาหาโซนด้านล่างนะครับแผนประมาณนี้นะฮะเพราะชุดนี้ไม่ไม่ได้ปลอดภัยในการ sell เท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากราฟเนี่ยเขายก low sweep low ก่อนหน้านะครับ แล้วก็มีการ confirm ขึ้นนะครับ แต่จังหวะ buy ก็ไม่ได้สวยแล้วนะครับ ควรจะ buy ตั้งแต่ด้านล่างแล้วนะครับ ตรงนี้นะ confirm ตรงนี้นะฮะอ่าก็ต้องรอให้เบรกชัดเจนแล้วผมถึงจะย่อ buy follow ต่อขึ้นไปนะครับ เป้าหมายนะครับ ผมก็คาดหวัง คาดหวังประมาณ สามเก้าศูนย์ศูนย์ ก่อนนะ อันดับแรกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ รอกราฟทำโครงสร้างอะไรให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตแผนเพิ่มเติมเข้าไปในกลุ่ม Telegram นะครับ ถ้าเห็นอะไรที่ชัดเจนไปกว่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Telegram ของผมนะครับ ก็สามารถกดเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ